NFL เดินทางมาตอนนี้ 2 สัปดาห์ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แน่นอนว่ามีเรื่องที่ดีเกินคาดหลายต่อหลายเรื่องทีเดียวนะครับ จะมีเรื่องไหนกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปจัด ranking กันตามสไตล์รายการของเราว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ช่วงท้ายเดี๋ยวไปพรีวิวคู่เช้าวันศุกร์กันนะครับ
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
ยังคงแข็งแรงยังคงแข็งขันนะครับ ยังไม่มีใครลาไปไหนนะครับ เดินทางเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของ NFL แล้วกับ Tocktum Talk American Games นะครับ วันนี้เหมือนเคยฮะพี่สุเมธสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมแหมสดใสร่าเริงนะครับ หลังจาก 2 สัปดาห์แรกเนี่ย โอ้โห หลุดกันอีลุ่ยฉุยแฉกมากเลยนะฮะ ของที่มันควรจะเป็นก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ
ใช่ ไปเป็นสัปดาห์ที่เซียนสะอื้น หรือถ้าเป็นศัพท์โบราณโบราณหน่อยเขาบอกว่าเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึก
เซียนสะอื้นตื่นมาหมดตูดเนี่ยของแท้ ดังนั้นใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในเรื่องของดีเกินคาด เดี๋ยวให้พี่สุเมธลองจัดลำดับหน่อยว่ามีเรื่องไหนมีทีมไหนมีใครกันบ้างที่ดีเกินคาดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันดูซิว่าตรงใจกับคุณผู้ชมไหม แต่ว่าก่อนอื่นไปเปิดรายการกันช่วงนี้ก่อนครับพี่สุเมธครับ Tocktum
ครับ
in Number ครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับกับตัวเลขแรกนะครับไม่ใช่โจรที่ไหนนะครับเพราะว่ามันยิ่งใหญ่กว่าโจรเยอะเลยนะฮะโจรแค่500แต่นี่คือตัวเลข800ครับ800นี้นะครับขอร่วมแสดงความยินดีกับ Green Bay Packers นะครับกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ NFL นะครับที่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ในทุกรอบเลยรวมกันเป็นเกมที่800แล้วทีมแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเก่งเหลือเกินนะครับ Green Bay ต้องบอกก่อนว่าเป็นทีมที่เก่าแก่มากๆนะครับพวกเขาเนี่ยปีนี้คือฤดูกาลที่104แล้วอายุยืนยาวมาตั้งแต่ปี 1921 นะครับเป็นรองเพียงแค่ Chicago Bears และก็ Arizona Cardinals เท่านั้นเองนะครับโดยสถิติของพวกเขาตลอดทั้งแฟรนไชส์เนี่ยจะอยู่ที่ชนะ 800 แพ้ 599 แล้วเสมอตั้ง 38 แล้วครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าทีมที่มีโอกาสที่จะทำสถิติ แบบเดียวกับที่ Green Bay Packers ทำได้ก็จะเป็นทีม Chicago Bears เพราะตอนนี้ Chicago Bears เนี่ยชนะไปแล้ว 794 นัด แล้วก็แพ้634 นัด เสมออีก 42แต่
ครับ
อาจจะมีคนสงสัยอ้าวแล้วอย่างทีม Cardinals ก็เป็นทีมเก่าแก่ทำไมโอกาสที่จะทำ 800 เกมเนี่ยมันยากนะ เพราะอย่าลืมว่าถึงแม้จะเป็นทีมที่เก่าแก่ แต่ว่า Cardinals สมัยก่อนเป็นทีมที่ไม่เก่ง
ตัวเลขที่2นะครับนั่นก็คือ 20239 ใครที่ติดตามรายการเรามาคงพอจะเดากันได้นะครับว่ามันจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับอายุซึ่งใช่เลยครับวันนี้จะพาไปแนะนำให้รู้จักกับเด็กดาวรุ่งคนใหม่ของ NFL นะครับเป็นตัววิ่งรุกกี้จาก New York Jets นะครับนั่นก็คือ Baron Allen นะครับเด็กหนุ่มคนนี้เพิ่งจะสร้างสถิตินะครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุด 20 ปี 239 วันที่ทำมากกว่า 1 ทัชดาวน์ได้ในเกมเดียวนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าอายุน้อยที่สุดร่วมกันกับ Hall of Fame อย่างอาร์นี่เฮอร์เบอร์จาก Green Bay Packers เลยนะครับ ตลกมากเลยอ่ะ เพราะว่าดันอายุเท่ากันเป๊ะเลยครับ 20 ปี
ครับ
239 วันนะครับ ในกรณีที่ทำ scrimmage touchdown ด้วยนะครับ โอ้โหครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นนานมากแล้วนะครับ
อืม
ปี 1930 Green Bay เจอกับทางด้านของ Frankfurt Yellow Jackets เคยได้ยินชื่อกันหรือเปล่าครับ
มาถึงตรงนี้บางท่านอาจจะสงสัยกับที่ตั้มพูดเมื่อสักครู่ว่าไอ้คำว่า scrimmage touchdown มันคืออะไร จริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นการเล่นคำนิดหน่อยนะ เพราะว่า scrimmage touchdown ก็คือการทำ touchdown ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือว่าเป็นการรับบอล แต่ว่าเขาใช้คำแบบให้มันง่ายๆว่าเอ้ยแหมแทนที่จะเป็น1 touchdown จากการวิ่ง1 touchdown จากการรับบอลก็ใช้เป็นคำให้เป็นที่เข้าใจว่าเป็น scrimmage touchdown
ตัวเลขสุดท้ายนะครับ 150-4 นะครับ ตัวเลขอะไรเนาะนะครับ อันนี้ปิดท้ายกับพี่สุเมธเลยนะครับ เป็นการปลอบใจพี่สุเมธไป เพราะว่าเป็นตัวเลขของอัลวินกามาร่านะครับ ตัวเก่งจาก New Orleans Saints ซึ่งทำผลงานไม่เกรงใจแฟนๆ
อืม
Dallas Cowboys เลยสักนิดนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เขาทำไป 180 หลา 4 ทัชดาวน์ 3 ทัชดาวน์มาจากการวิ่ง 1 ทัชดาวน์มาจากการรับบอลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ 12 แล้วนะครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยทำได้ ทัชดาวน์จากทั้งการวิ่งแล้วก็การรับบอลนะครับ
เกมเนี้ยเป็นเกมที่คาวบอยถือว่าเป็นการแพ้ยับเยิน เนื่องจากว่าคาวบอยเคยชนะในบ้านติดต่อกันในฤดูกาลปกติ 16 นัด แต่เกมเนี้ยกลายเป็นว่าคาวบอยโดนถล่มคาบ้านแล้วเป็นการถล่มแบบยับเยิน แล้วก็ที่สำคัญคือคาวบอยมีโค้ชเกมรับคนใหม่ที่ชื่อไมค์ซิมเมอร์ ตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยตกลงการที่ซิมเมอร์มาแทนแดนควินที่ย้ายไปเป็นหัวหน้าโค้ชที่คอมมานเดอร์สเนี่ยมันส่งผลกับเกมรับที่เคยทำได้ดีในช่วง 3-4 ฤดูกาลหลัง เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ที่ต้องเล่นในบ้านอาจจะเป็นสัปดาห์ที่ทางคาวบอยและไมค์ซิมเมอร์ต้องพยายาม เรียกศรัทธาของแฟนๆกลับมาให้ได้
อัลวินกามาร่านี่ลูบปากเลยครับ เจอทางด้านของไมค์ซิมเมอร์ 2 เกมกดไป 10 ทัชดาวน์นะครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ
ครับ
Tocktum in Number ครับ ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว
ครับ
2 สัปดาห์นะครับ เรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Bills KC นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Chargers แล้วก็
อืม
Pittsburgh นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมี Houston Texans ด้วย ส่วนอีก 3 ทีมเนี่ยก็จะมีอย่าง New Orleans Saints Minnesota Vikings Tampa Bay Buccaneers แล้วก็ Seattle Seahawks ถือว่าโดยรวมแล้วพี่สุเมธแปลกใจกับชื่อเหล่านี้หรือไม่ครับ
อืม ว่ากันที่ AFC เนี่ยอย่าง 2-0 ของ Buffalo Bills พี่ว่าไม่ค่อยน่าแปลกใจแม้ว่าในช่วงปิดฤดูกาลไปเนี่ยทีมจะเสียตัวปีกสำคัญไม่ว่าจะเป็นเซวอนดิกหรือว่าเกฟเดวิสไปเนี่ยแต่ตราบใดที่
ครับ
Buffalo Bills ยังมีจอช อัลเลนอยู่เนี่ยมันคือแกนหลักสำคัญที่ทำให้ทีมยังประสบความสำเร็จได้และแกก็ทำได้ดีจริงๆด้วยนะเพราะฉะนั้น Buffalo Bills พี่ไม่แปลกใจ
ครับ
ส่วนทีม Houston Texans เนี่ยพี่มองว่า ก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์วิจารณ์มองนะว่าทีมเนี่ย แม้ว่าจะเป็นทีมเด็กหนุ่ม แต่ว่ามีการเติมอาวุธ แล้วก็มีการที่เรียกได้ว่า เสริมจุด ที่คิดว่าไม่ใช่จุดอ่อนนะ จุดที่คิดว่ามันน่าจะดีได้อีกเนี่ยเติมเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางนักวิเคราะห์วิจารณ์เขามองไว้
ครับ
แต่ 2 ทีมที่ถือได้ว่าเกินคาดในความรู้สึกพี่ก็คือ Pittsburgh Steelers แล้วก็ทางทีม Los Angeles Chargers 2 ทีมเนี่ย AFC เนี่ยที่พี่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เล็กๆกับ 2 เกมแรก
นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยที่อันนี้ส่วนตัวผมว่าน่าจะเจ๋งเกินคาดเลยแหละนะครับคงไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องราวของ
อืม
New Orleans Saints ดังนั้นพี่สุเมธงั้นเราลองพูดถึง3ทีมนี้ก่อนขอเริ่มต้นกันที่ขวัญใจวัยเก่านะฮะถือว่า
โอ้โห
มีหลายกลุ่มอายุมากในบ้านเราที่ชื่นชอบนะครับไปกันที่ทีมนี้เลยครับ
<chuckles>
Pittsburgh Steelers ครับพี่สุเมธครับ
ครับ คือจริงๆก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ย Steelers ถูกมองว่ามีสิทธิ์เป็นบ๊วยกลุ่ม แม้ว่าจะมีทีมรับดีนะ แต่ทีมบุกเนี่ยยังไม่สู้จะเป็นที่ไว้วางใจ แม้ว่าจะได้2 quarterback มาในช่วงปิดฤดูกาลก็คือเสียรัสเซลวิลสันแล้วก็ยังได้จัสตินฟิลด์มา
ครับ อืม อืม
แต่ นักวิเคราะห์วิจารณ์ก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจ เพราะเขามองว่ากลุ่มเนี่ยมันกลุ่มมหาโหดไม่ว่าจะเป็น Baltimore Ravens ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Cincinnati Bengals ไม่ว่าจะเป็น Cleveland Browns เพราะฉะนั้นดูน่าจะเหนือกว่า Steelers แต่พอเข้าฤดูกาลจริง 2 เกมที่ผ่านมาเนี่ยกลายว่า Steelers เนี่ย ไม่ได้มี quarterback อย่างรัสเซลวิลสันเป็นตัวหลัก กลายเป็นจัสตินฟิลด์แล้วเชื่อไหม2เกมที่ชนะเนี่ยทีม
ครับ
Steelers ได้แค่ touchdown เดียวนะ แต่ทีมชนะได้2นัดอ่ะ
อืม ครับ
เหตุผลสำคัญยิ่งก็คือว่าในส่วนของเกมรับ ซึ่งเกมรับของ Steelers เนี่ยโอ้สมราคามาก คิดดูว่า2 เกมที่ผ่านมาเสียแต้มรวมกัน2เกม16แต้มเท่านั้นเอง
ครับ ใช่ โอ้โฮ ทอมลินหล่อเลยครับสำหรับโคชนะครับ ตัวรับที่พี่สุเมธพูดถึงก็จะมีอยู่หลายคนเหมือนกันที่โดดเด่นนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็เจ้าเดิมๆนั่นแหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเจ้ามิก้าฟิตแพทริกนะครับ คนนี้เนี่ย tackle ไปแล้ว 14 ครั้งนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของเดมอนเต้คาซี่นะครับ
อืม
เป็นตัว intercept ที่ดี เป็นตัวคุมปีกที่ดี แต่ที่เขาบอกว่าหล่อเหลาเอาการเหลือเกินนะครับ จนระดับเป็นตำนานและก็คงจะเป็น TJ Watt นั่นเองครับพี่สุเมธพูดถึงเกมรับแบบนี้เนี่ยมีอะไรดีขึ้นมีอะไรแย่ลงเทียบกันกับที่ผ่านมา
ครับ
Steelers เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเอาเฉพาะแค่2เกมที่ผ่านมาพี่ว่าทีมรับยังคงมาตรฐานนะตัวผู้เล่นหลักๆอย่างที่ตามพูดเมื่อสักครู่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง TJ Watt เนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยตัวป่วนตัวทำให้ quarterback ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูปั่นป่วนดูวุ่นวายไปหมดเวลาที่เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับเนี่ยกลายเป็นว่า Steelers ที่ประสบความสำเร็จชนะ2นัดเนี่ยเกมรับเป็นพี่ใหญ่คอยยันไว้ทำแต้มมันต่ำๆไว้แล้วก็ทีมบุกอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าอย่าผิดพลาดเยอะแล้วก็ค่อยๆทำแต้มแล้วก็ทำให้ทีม
ครับ อืม ใช่
ชนะได้คิดดู2นัดอย่างที่พี่บอกว่าทีมรับเสีย16แต้มทีมบุกทำแค่31แต้มแต่ชนะได้ทั้ง2นัด
อืม ครับโดย TJ Watt เนี่ยโอ้โฮถ้าเกิดว่าไปดูกัน 8 ฤดูกาลแรกในอาชีพเนี่ยเขามีสถิติในการ sack เป็นอันดับที่ 4 ตลอดกาลนะครับมากที่สุดเนี่ยจะเป็น
ครับ
Reggie White นะครับ 124 ส่วน TJ Watt เนี่ย 98.5 แล้วจุดอื่นๆพี่สุเมธมองว่ายังไงแล้วที่มันเกินคาดมากๆกับ 2 เกมแรกพี่สุเมธมองไว้เป็นยังไงกับ Pittsburgh Steelers ครับ
คือตะกี้เราพูดถึงทีมรับไปแล้วนะแต่ทีมบุกอย่างที่บอกว่าที่เกินคาดแล้วถือว่าเป็นโชคดีนะเพราะก่อนฤดูกาลที่จะเปิดมาเนี่ยการที่มีทั้ง2
ครับ อืม
quarterback ที่ถือได้ว่าก็เป็น quarterback ที่คนหนึ่งก็คือประสบความสำเร็จมาแล้วล่ะ เพราะว่าเสี่ยรัสนี่ก็เคยประสบความสำเร็จอยู่ที่ทาง
ครับ
Seahawks จัสตินฟิลด์ตอนที่อยู่กับ
อืม
Chicago Bears เนี่ยก็โอเคก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าหลายคนมองว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะเป็นแฟรนไชส์ให้กับ Bears ได้แต่สุดท้าย Bears ก็ไม่เอาเปลี่ยนใจเลือกที่จะไปกับทางคาเลบวิลเลียมส์เพราะฉะนั้นการมาตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะทีมเอา2
ครับ
quarterback มาทับกันแบบเนี้ยมันจะส่งผลดีหรือเปล่าแต่
อืม
ที่ผ่านมามันกลายเป็นเรื่องดีเพราะว่าอะไรปรากฏว่ารัสเซลวิลสันเองเนี่ยร่างกายไม่สมบูรณ์ที่ผ่านมายังไม่ได้ลงเลยนะกลายเป็นรัสเซลวิลสันเนี่ย
ครับ
ต้องไปพักแล้วเป็นจัสตินฟิลด์มีโอกาสลงประคองทีมก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่คิดว่ามันไม่น่าจะดีกลายเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
เขาไม่ผิดพลาดอะไรมากมายมันก็เลยทำให้ส่งเกมเนี่ยแม้ว่าจะดูเป็นรองใน2เกมที่ผ่านมาแต่ทีมชนะได้
อืม ถ้าเกิดจะมองในภาพรวมมาสักประมาณ 5 เกม แรกอะไรแบบเนี้ยพี่สุเมธมองว่าพวกเขาจะไปได้ดีขนาดไหนครับ
อ่าฮะ คือ2เกมแรกเจอ Falcons เนี่ยกับเจอ Broncos ถือว่ากลางๆเพราะ Falcons เกมแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ Broncos ก็ยังเป็นทีมที่ยังเหมือนกับว่ายังต้องปรับจูนหาจุดลงตัวในทีมก็ยังถือว่าไม่โหดแต่สัปดาห์ที่จะถึงนี้แหละสัปดาห์ที่3เนี่ยที่เจอกับ
ครับ อืม
Chargers เนี่ยอันนี้จะเป็นบทพิสูจน์บทหนึ่งเพราะว่า Chargers เองเนี่ยก็เป็นทีมที่ยังไม่เคยแพ้แล้วปีนี้ผลงานก็ดีเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เกมนี้จะเป็นเกมวัดหลังจากนั้นในสัปดาห์ที่4และสัปดาห์ที่5เจอกับโคลและเจอคาวบอยส์ถ้าสมมุติว่าเกมรับยังคงมาตรฐานแล้วเกมรุกพัฒนาขึ้นโอกาสอีก3เกมข้างหน้าที่จะชนะได้ประมาณ2เกมยังพอมีโอกาส
อืมระดับความเซอร์ไพรส์5ดาวให้กี่ดาวครับ
เซอร์ไพรส์ของสตีลเลอร์ในส่วนตัวพี่ให้อยู่ที่ประมาณเกือบ4ดาว3ดาวกว่า
ทีมที่2นะครับเราจะคุยกันกับทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วง off season อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับทั้งต่อสัญญาสร้างมหาเศรษฐีคนใหม่ในฐานะ quarterback แต่การมาของอภิมหา head coach <laughs> เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นไม่รู้ว่าจะขนาดนั้นหรือเปล่าพี่สุเมธพาไปดูหน่อยครับพาไปทำความรู้จักกับ Chargers ทีมอีกหนึ่งทีมที่ชนะ 2-0 ครับพี่สุเมธครับ
การมาของจิมฮาร์บอร์น้องชายของจอห์นฮาร์บอร์ซึ่งเป็นหัวหน้าโค้ชของเลเวนส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยทาง ฮาร์บอร์คนน้องอ่ะเคยเป็นหัวหน้าโค้ชอยู่ที่ซานฟรานซิสโก
ครับ
49ers ในช่วงปี 2011 ถึง 2014 แต่ว่าเนื่องจากว่ามีปัญหากับผู้บริหารเนี่ยสุดท้ายก็แยกทางกันไป
ครับ
แล้วฮาร์บอร์ก็ไปเป็นหัวหน้าโค้ชมหาวิทยาลัยมิชิแกนในช่วงปี 2015 ถึง
อืม ครับ
2023 แล้วทำให้มหาวิทยาลัยมิชิแกนเนี่ยเป็น
โอ้โฮเก่งเละเทะ
ทีมที่เก่งมาก ปีนี้เป็นปีที่เขาตัดสินใจกลับมา
ครับ
NFL แล้วมาเลือกทีมที่เรียกว่ามีทรัพยากรบุคคลที่ค่อนข้างจะดีอย่าง
อืม
Chargers เนี่ยมันก็เลยทำให้ 2 เกมแรกเนี่ย ดีเกินคาด ในการที่
ครับ
สองเกมที่เปิดมาเนี่ยก็ถือว่าเจอกับทีมที่เรียกได้ว่าระดับอาจจะไม่ใช่เป็นทีมที่โหดมหากาฬอะไรมากมาย แต่การที่มีส่งเกมที่ดีคือเจอ
อืม
Raiders แล้วก็เจอทีมอย่างแค่ Panthers เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ตอนนี้ โมเมนตัมต่างๆกำลังใจมันก็เริ่มมา แล้วที่สำคัญก็คือว่าการมาของทางฮาร์บอร์เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นความรู้สึกของบรรดาผู้เล่นที่จะเขาเรียกว่ามีความกระหายในชัยชนะมากขึ้น
อืม ครับโอ้โฮดูแล้วนี่มันก็ดูดุดันดีเหมือนกันนะครับอะไรที่เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงที่พี่สุเมธ เห็นเป็นนัยสำคัญเลยการมาของ Harbaugh ที่เปลี่ยนทีมทีมนี้ให้ดูดีขึ้นครับ
แน่นอนจัสตินเฮอร์เบิร์ตเนี่ยเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเริ่มมีความ
ครับ
เข้าใจแล้วก็
อืม
ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งกับเกมมากขึ้น มีความเป็นผู้นำมากขึ้น แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูศักยภาพในตัว ทีมบุกของทาง Chargers เนี่ยตัววิ่งก็อาจจะเป็นตัววิ่งที่ไม่ถือว่าฉูดฉาดนักเนี่ยอย่างกัสเอ็ดเวิร์ดก็ถือว่าเป็นตัววิ่งที่โอเคในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่แบบชื่อชั้นที่เวลาพูดแล้วโอ้โหมีการวิดวิวอะไรขนาดนั้น
อืม
ส่วนพวกกลุ่มปีกเนี่ย
ครับ
ก็ถือได้ว่าถ้าดูจาก รายชื่อตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรายชื่อที่ไม่ได้เป็นตัว
กลางๆนะ
ปีก ที่เปรี้ยงปร้างไม่ได้
<chuckles> เออ
ไม่ได้เซ็กซี่ดูแต่ละชื่อแต่ละคนก็
ครับ
งั้นๆเนี่ยเอาพูดตรงๆแต่มันกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมมันเหมือนกับว่า ความที่มันมีรสชาติที่ไม่จัดจ้านเกินไปแล้วมาผสมผสานกันเนี่ยมันเกิดความกลมกล่อม
อืม
มันรู้สึกว่าไปด้วยกันได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้มีอะไรผิดพลาดรุนแรงแล้วโปรแกรมที่2 เกมที่ผ่านมาก็ไม่ได้โหดจนทำให้เล่นจนเสียกำลังใจมันเลยกลายเป็นว่าพอยิ่งเล่นเกิดความมั่นใจมากขึ้นยิ่งเล่นยิ่งดี
ครับ อืม ครับ อืม ดูดีกว่าดูเซอร์ไพรส์กว่าไหมครับพี่สุเมธเมื่อเทียบกับ Steelers แล้วครับ
ถ้าเทียบกับ Steelers พี่ว่าอันนี้เซอร์ไพรส์น้อยกว่า Steelers นิดหนึ่ง
ทีมสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดกันใน EP นี้นะครับนั่นก็คือทีมที่บอกว่าโอ้โหกลับมาแล้วครั้งหนึ่งเขาบอกว่านี่คือโชว์ที่ดีที่สุดอีกทีมหนึ่งในโลก NFL เลยมาคราวนี้2เกมอาจจะเข้าข่ายก็ได้นะครับเพราะว่า2เกมพวกเขาทำไปถึง 91 แต้ม เรามารู้จักทีมที่ร้อนแรงที่สุดของ NFL ตอนนี้นะครับ New Orleans Saints ครับ
ตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลจนจบผ่านไป 2 สัปดาห์เนี่ยพี่ว่า saints เนี่ยเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์มากที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยทีมนี้เงียบมาก ไม่ค่อยมีคนพูดถึง การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ
ครับ
ก็ดูจะค่อนข้างจะน้อยไม่ได้มีตัวเติมแบบที่แบบเปรี้ยงปร้างอะไร ค่อนข้างเงียบ แต่ปรากฏว่าพอเปิดมา
อืม
2 เกมนี้พี่แกเงียบๆและฟาดเรียบ เพราะอะไรอย่างที่ตั้มพูดเมื่อสักครู่คือ
โอ้โฮ ครับ
2 เกมซัดไป 91 แต้ม
อือฮึ
มากที่สุดในลีกใน
ครับ
ช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนั้นเนี่ยยังเสียแต้มน้อยด้วย
อืม
เสียแค่ 29 แต้ม
ครับ อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือถือว่าเป็น big surprise ในทีมต่างๆ
ครับ
ช่วง 2 สัปดาห์
91 แต้มจาก 2 เกมแรก ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดู 2 เกมแรกจากฤดูกาลที่แล้วของ saints มีเพียง 36 เท่านั้นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราถามกันต่อนะครับ ว่ามีไหมการออกสตาร์ท 2 เกมแรกแล้วบุกเดือดกว่านี้มากกว่า 91 แต้ม ตอบได้เลยครับว่ามี 2009 นะครับ saints ออกสตาร์ท 2 เกมแรกด้วยการทำแต้มรวมกันถึง 93 คะแนน จบตรงไหนอะครับ มันจบที่แชมป์ซูเปอร์โบว์นะครับพี่สุเมธ โอ้โห แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดแบบนี้เร็วเกินไปไหมครับ สำหรับ saints
เร็วไป เร็วไป
<laughs>
เพราะอย่าลืมว่านี่คือแค่เกมที่ 2 ยังอีกพักใหญ่ๆ
ครับ
ถึงจะชี้ชัดได้
ใช่ เกมรุกที่ร้อนแรงมากๆ คนก็เลยไปถามว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับเดเร็กคาร์ ปีนี้ฟอร์มโหดร้ายมากใช้คำนี้ได้เลยนะครับ 443 หลา 5 ทัชดาวน์ ไหนจะอัลวินกามาร่าที่เราคุยกันว่าเป็นเรื่องของ Tottenham in number ไปแล้ว ไหนจะมีปีกอย่างราชีดซาฮิดก็โหดเหลือเกินนะฮะเลยไม่รู้เลยว่าแบบตอนนี้เนี่ยอาวุธหลักอาวุธทีเด็ดทีขาด แล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้เกมรุกมันขับเคลื่อนอย่างสุดยอดเนี่ยพี่สุเมธมันคืออะไรบ้าง แล้วมันน่ากลัวขนาดไหนครับ
สิ่งที่ขับเคลื่อนทำให้ทีมบุกประสบความสำเร็จคือเกมวิ่ง
ครับ
ปีนี้ที่ผ่านมา 2 นัดแล้ว saints ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าเกมวิ่งเนี่ยดีมาก เพราะว่าที่ผ่านมา 2 เกมเนี่ยวิ่งเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 185 หลาต่อเกม เป็นอันดับ 3 ของลีก
อืม
แล้วก็เอวินคาเมล่าอย่างที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าปีนี้มาฟอร์มดีมาก 2 เกมที่ผ่านมาทำระยะไปถึง 198 หลา 4 ทัชดาวน์จากการวิ่งแล้วก็อีก
ครับ
1 ทัชดาวน์จากการรับบอลมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเกมวิ่งดีเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามก็มาพะวงเกมวิ่ง แล้วสามารถที่จะไปใช้แผนการที่เป็นการขว้างสั้นแผนสกรีนให้กับตัววิ่งก็ได้ หรือบางจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามเผลอก็
ครับ
bomb ได้ มันเลยทำให้เดริกคาร์ปีนี้หล่อเลย
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าพอเกมวิ่งมันมาได้เนี่ย การจะหลอก play action การจะหลอกอะไรต่างๆทำได้ง่ายขึ้น แล้วทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพอพะวงปุ๊บเนี่ยมันทำให้ฝ่ายเกมรุกของ saints เองเนี่ยเลือกในการที่จะเล่นแผนอะไรที่มันหลากหลายได้
เกมรุกดีได้พี่สุเมธพูดบ่อยรายการเราพูดบ่อย นั่นก็เป็นเพราะว่า quarterback ได้เวลาเยอะจนสามารถสั่งการได้ ดังนั้นทีม Offensive Line ควรจะได้รับเครดิตไปเยอะเลยนะครับพี่สุเมธ
ใช่ครับ คืออย่างที่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าตัววิ่งอ่ะถึงแม้คือเกมวิ่งเราใช้คำว่าเกมวิ่งแล้วกัน เกมวิ่งไม่ใช่หมายถึงว่าตัววิ่งอย่างเดียว เกมวิ่งที่ดีมันหมายถึงแนว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติตัววิ่งเก่งแค่ไหน
ครับ
แต่ถ้าแนวเปิดทางได้ไม่ดี มันก็ไม่รอด หรือถ้าเกิด quarterback จะเก่งแค่ไหน
อืม
แต่ถ้าแนวไม่ให้เวลาปล่อยหลุดปล่อยหลุด มันก็พังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเครดิตก็ต้องให้กับตัวพวกแนว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการวิ่งหรือการป้องกัน quarterback หรือว่าเป็นการเปิดทางให้กับตัววิ่ง
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องไปรอดูกันต่อนะครับว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยพวกเขาจะสม่ำเสมอได้แค่ไหนพี่สุเมธมองไว้ว่าไงครับกับ New Orleans Saints วูบวาบเฉยๆไหมหรือว่าจะต้องรอบทพิสูจน์อะไรสักนิดบ้าง
เอาเป็นอาทิตย์นี้เลยแหละพี่ว่าจะเป็นบทพิสูจน์ที่ดีเลยเพราะว่าอาทิตย์นี้ถือว่าเจอทีมที่เป็นทีมถูกคาดหมายว่าจะเป็นทีมที่หลุดเข้าไปในรอบ2หรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าไอ้ทีมเนี้ยมีโอกาสจะไปถึงชิงแชมป์สายหรือแม้กระทั่งซูเปอร์โบว์ก็คือฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์สัปดาห์นี้เจอกับ
อืมๆๆ ครับ อืม ครับ
saints แล้วต้องไปเล่น
อืม
บ้านของ saints เองเนี่ยมาดูว่า
ครับ
เจอกับทีมที่ถือว่าเป็นทีมเต็งเนี่ย saints ยังคงมาตรฐานได้ไหมกับการที่เป็นทีมที่ร้อนแรงในตอนนี้
อืม สำหรับ saints พี่สุเมธให้กี่แต้มดีครับสำหรับการออกสตาร์ทที่ดีขนาดนี้ครับ
เซอร์ไพรส์ตรงนี้ในบรรดาทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเซอร์ไพรส์สุดในความเห็นของพี่ก็คือทีมนี้แหละคือทีม saints
อืม นี่คือ3ทีมนะครับที่เราคัดกันมานะครับว่าเนี่ยครับเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วเอาละครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วครับพี่สุเมธครับไปกันเลยครับกับเกมเช้าวันศุกร์ไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่านะครับ
ครับ
Patriots จะไปลุยกับทางด้าน New York Jets นะครับ
คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นการเจอกันของ2ทีมร่วมกลุ่มเป็นศึกร่วมกลุ่มของ
อืม
AFC ตะวันออกนะครับ
ครับ
ก็คือชนะกันมา ฝ่ายละ1แล้วก็แพ้มาฝ่ายละ1แล้ววัน
อืม
ที่จะต้องแข่งกันเนี่ยจะเป็นการแข่งกันที่บ้านของ Jets ที่ MetLife Stadium คู่นี้
ครับ
ต้องถือได้ว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเจอกันมายาวนานมากเลยนะเพราะว่านัดเนี้ยเป็นนัดที่131ที่ทั้งคู่เจอกัน
ใช่
แล้ว Patriots เนี่ย
<laughs>
เป็นฝ่ายที่เรียกว่าในช่วงหลังเนี่ยตบทีมเจสมาตลอดในยุคสมัยที่มีทอมเบรดี้เป็น
อืม
quarterback เพราะว่าเพทริออตเนี่ยชนะ
ครับ
15 จาก 16 นัดหลังสุดที่เจอกัน เพิ่งจะมีครั้งหลังสุดนี่แหละก็คือเมื่อสัปดาห์ที่
อือฮึ
18 เมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เจสบุกไปชนะเพทริออต 17-13 เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ความเป็นทีมร่วมกลุ่มความเป็นคู่แค้นร่วมกลุ่ม ความน่าสนใจมันก็อยู่ตรงที่ว่ามันไม่เป็นสิ่งที่สามารถจะคาดการณ์กันได้ง่ายๆแม้ว่าก่อนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเพเทรียตจะเป็นฝ่ายที่เล่นงานใส่เจสมาโดยตลอดแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วการที่ได้แอโร โรเจอร์สมาเนี่ยมันก็จะเป็นจุดขายจุดหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เจสมีโอกาสจะชนะในบ้านได้
อืม นะครับดังนั้นพูดถึงเจสก่อนเลยนะครับ เกมรุกตอนนี้เนี่ยแน่นอนอารอน โรเจอร์สเนี่ย343 หลา มี3 ทัชดาวน์ไปแล้วนะครับ ขณะที่ตัวเก่งในการวิ่งก็คือเจ้าบริสฮอลนะฮะ ส่วนปีกคู่ใจเป็นแกเรตวิลสันครับพี่สุเมธครับ แบบนี้บรรยากาศที่เม็ดด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยจะไล่ถล่มได้เลยไหมครับ
ครับ
ดูจากความกลมกล่อมของเกมรุกที่น่าจะเหนือกว่า
คือถามว่าถล่มไหมในสายตาของพี่มองว่าคู่เนี้ยเนื่องจากว่าจุดเด่นของ Patriots ที่ผ่านมา 2 เกม ชนะเกมแพ้เกมเนี่ยคือส่วนที่ดีที่สุดก็คือเกมรับเกมรับเหนียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ยก็น่าจะยังคงเป็นทรงนั้นก็คือเอาเกมรับเนี่ยยันทางเกมรุกของเจสเอาไว้
ครับ
แล้วก็สร้างโอกาสให้กับทางทีมบุก
อืม
ภายใต้การนำของจาโคบี้ บริสเซตซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าเล่นในทรงที่ว่าเอาเกมรับยื้อๆเอาไว้ แล้วก็หาจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ turnover หรือว่าการที่จะทำให้แอโร โรเจอร์สเนี่ยต้องบุกแบบ 1 2 3 เตะเนี่ยก็จะทำให้โอกาสของ
อา
Patriots ยังพอมีโอกาสพลิกล็อกได้
เออนะฮะแต่ระวังนะครับเดี๋ยวผีเข้าแบบNew Orleans Saints เนี่ย14 drive กลายเป็น14แต้มเนี่ย14คือทุก drive แม่งเป็นแต้มหมดเลยเนี่ยจะน่ากลัวมากเลยนะฮะโหดมากเลย 10 touchdown 4 field goal เนี่ยนะฮะแต่ไม่รู้จะขั้นนั้นหรือเปล่าพูดถึงเจ้า
เป็นแต้มหมดนะฮะ ก็ต้องลองดู
Brissett ซะหน่อยครับพี่สุเมธครับสรุปแล้วนี่น่าจะเป็นเบอร์1จริงๆแล้วใช่ไหม
ครับ ตอนระหว่างนี้เนี่ย ทีมเลือกที่จะให้มี quarterback ที่มีประสบการณ์ก็คือจาโคบี้ บริสเซตเพราะว่าบริสเซตเองเนี่ยเขาก็จะว่าไปแล้วเนี่ยก็จะว่าไปก็คือเหมือนกับเป็นลูกหม้อเก่าอ่ะเพราะอดีตเนี่ยจาโคบี้
ครับ อืม
บริสเซตเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ทาง Patriots เนี่ย draft เข้ามา ในรอบ 3 ปี 2016 แต่ก็สุดท้ายก็พเนจรไปอยู่โคลไปอยู่ดอลฟินไปอยู่บราวน์แล้วก็อยู่คอมมานเดอร์สมีปีนี้แหละที่กลับมาที่เพเทรียต
อืม ครับ
ก็เลยทำให้เจอร์เมโยซึ่งเป็นหัวหน้าโค้ชเนี่ยยังเชื่อมั่นว่าจากประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาหลายทีม แล้วก็เคยเป็นลูกหม้อเก่าเนี่ยน่าจะยังเป็น quarterback ที่สามารถนำทีมในช่วงนี้ คือเขายังไม่อยากที่จะไปเสี่ยงกับ quarterback rookie ที่ทีม draft มานะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะถูก
อืม ครับ
draft เข้ามาในรอบที่ค่อนข้างสูงก็จริง แต่ว่า
อืม
ประสบการณ์ต่างๆ ยังต้องเรียนรู้ใน NFL ก็คือทางด้านของเดรกเมย์เนี่ยยังต้องใช้เวลาอยู่พอสมควร
ครับ
ก็เหมือนกับว่าตอนช่วงแรกเนี่ยให้เรียนรู้หาประสบการณ์ไปก่อน แล้วก็เอาบิสเซตเนี่ยลงมาประคองทีมไป
ครับ
เมื่อโอกาส
อือฮึ
ถึงคือโอกาสอำนวยเมื่อไหร่เนี่ยค่อยส่ง ลงไปก็คือส่งเมย์ลงไปจะดีกว่า
อืม ครับผมชื่อน่าจีบจังเลยนะครับน้องเมย์22เองหน่วยก้านกำลังดีกรุบๆมากเลยนะครับ 193เซนติเมตร
อืม โอ้โอ้โห
<laughs> ตัวสูงจังวะ
อืม
<laughs> เอาล่ะพี่สุเมธคำถามสำคัญเลยครับทิ้งท้าย
<laughs> ครับ
EP นี้ใครกันที่จะประเดิมชัยชนะเกมแรกของสัปดาห์ที่3ครับ
ดูจากทั้งในเรื่องของศักยภาพทีมรุกทีมรับนะ คือทีมรุกเนี่ยพี่มองว่าเจสดูน่าจะได้เปรียบเพเทรียตแต่เกมรับเนี่ยเพเทรียตเนี่ย จาก2เกมที่ผ่านมาพิสูจน์ว่าโอเคเกมรับก็เหนียว เพราะนั้นเกมรับเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต่างกันมากนะ ความ
อืม
ที่มีทีมบุกที่ถือว่าโอเคกว่าการเล่นในบ้าน แล้วก็มี quarterback ที่มีประสบการณ์อย่างแอโร โรเจอร์สพี่มองว่าเจสน่าจะชนะ แต่ว่าเกมนี้น่าจะเป็นการชนะกันแบบไม่ทิ้งขาดน่าจะเป็นเกมที่สูสี
ครับผม
แล้วก็สกอร์ไม่น่าจะเยอะ
นะครับเอาละครับไปติดตามกันต่อแล้วกันนะครับว่าจะถูกต้องขนาดไหนนะครับแล้วก็จะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมนะครับอ้อนวอนเลยฮะก็ไม่ว่าจะเห็น QR code ที่ขึ้นมานะครับหรือว่าจะเมตตาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในหลายๆคอนเทนต์นะครับที่เตรียมเอามาอ้อสัปดาห์นี้มีออสการ์เดลาโฮย่านะ
อืมอืม
<laughs> อย่าลืมไปแวะดูกันนะครับเขาบอกว่าเป็นนักมวยที่หน้าตาคล้ายผมที่สุดเท่าที่โลกเคยมีเลยนะครับ
โอ้โฮ <chuckles>
และนี่คือทั้งหมดใน EP นี้นะครับเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับกับEP ในวันเสาร์นะครับที่เราจะไปพรีวิวกันในคู่หลักๆอีก3คู่ของสัปดาห์ที่3นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ